สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ ความรู้สึกหลังจากดู The Witcher Season สาม จบนะ ไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่า ผมว่าผมต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผมจะทำสรุปเนื้อเรื่อง เพราะตอนเนี้ยดูจบ ห้า ตอนแล้วก็แบบว่า งงว่ะ แต่ว่าก็จะมารีวิวหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ ก็เขาก็ปล่อยมาเป็น สอง batch นะครับ ก็คือ volume หนึ่ง ก็คือ อี พี หนึ่ง ถึง ห้า นะครับ แล้วก็ volume สอง ก็จะมาต่ออีกทีนึง ซึ่ง มัน อ่า วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ที่ผ่านมาประมาณ สอง วันนะ ก่อนที่ผมจะได้ดูนะ แล้วก็อีกทีนึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ผมย้ำอีกทีตอนจบคลิปด้วย ก็ ซีซั่น สาม มันก็ต่อมาจากซีซั่นที่แล้วนะครับ ซีซั่นที่แล้วเป็นซีซั่น ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นการเปิดตัวว่า Witcher คือใครแต่ละเมืองเนี่ยมีใครเป็นใครบ้างนะครับ ทหารแต่ละฝั่ง หรือว่าฝั่งของ Witcher ฝั่งของ Mage เนี่ยมีใครบ้างใช่ไหมครับ พอซีซั่นสองก็ จะเป็นซีซั่นที่โอเคเฉลยหมดแล้วว่าโอเคซิรินี่เป็นตัวละครสำคัญนะ แล้วก็ตัวของเจอรัลเองกับเยนนิเฟอร์เนี่ยก็ต้องเดินทาง ต่างๆนานา เยนนิเฟอร์เสียพลังเสียอ่า magic ไปด้วยใช่ไหมครับ เจอรัลก็พาซิริไปรวมแก๊งเข้ากับพวก The Witcher แล้วก็ไปฝึกวิทยายุทธใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย พอมาในซีซั่นสามใช่ไหมครับ ซิริก็ยังไม่ค่อยได้ บู๊ออกโรงอะไรมากครับ ก็มีแบบบทนี้หน่อยๆ
I won't abandon
แต่มันก็จะเปิดเรื่องมาว่าเนี่ยเขาต้องใช้ เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับ
Brutality has consequences too.
การหนี นะครับ เพราะว่าทั้งไอ้ แคว้นนู้นแคว้นนี้ก็จะเอาตัวซิริให้ได้นะครับ โดนส่งปีศาจมาตามส่งคนมาตามอะไรเงี้ย
Well, that's deeply worrying.
ถูก ประกาศล่าค่าหัวประมาณนั้นนะครับ ทำให้เขาก็ต้องคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะจะเอาซิริไปฝากไว้ไหนดีว่า
Everything that's happening.
นะครับไว้ที่ตัวเองก็ไม่ปลอดภัย จะเอาไป
It's all connected.
กับเมืองนู้นเมืองนี้ก็ไม่ได้ ถ้าเอาไปก็ คือไปเหมือนกับเอาไปแต่งงาน
And she's at the center of it.
แล้วก็ไปใช้ชีวิตในวังอะไรเงี้ย ซิริก็ไม่ชอบอีก หรือแม้แต่
If war is coming, there is no hiding her from.
อ่า เอาไปอยู่กับตัวของ อ่า ทิซ่าใช่ไหมครับ ไปอยู่กับ พวกแก๊ง
Are you sure about this?
แม่มดทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ได้ ไปอยู่กับ ไปอยู่กับผู้ทรงภูมิอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช่ไหม เยนลองเอาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเข้ากันไม่ได้ เพราะว่าพวกนั้นมันก็เป็นแบบสาวๆอ่ะ สาวๆแบบแรงๆนะ แบบแกจะแรงเพื่อ ซิริก็บอกว่า ฉันอยู่ไม่ได้หรอกแบบนี้อะไรเงี้ย น้องก็จริงๆออกจะแบบนิสัยแมนๆด้วยซ้ำนะครับ ก็เนี่ยผม อันนี้คือที่ผมจับใจความได้ <laughs> ในห้าตอนนี้นะครับ ตัวของเจอรัลเองเนี่ยเขาก็มี quest นะครับ เขาต้องไปหาไปตามล่าไอตัวนักเวทไฟอ่ะ มันชื่อว่าเลียนใช่ไหม ซึ่ง ไม่รู้ว่าใครส่งมาแล้วมันมาจากที่ไหน ตอนแรกก็เปิด teleport warp ไปนิดนึงแล้ว แล้วก็ไปเห็นว่า อ๋อ มันน่าจะอยู่ประมาณโซนตรงนี้ พอไปหาตัวก็ยังหาไม่เจอนะครับ สุดท้ายก็ไปได้ปริศนามาใหม่ว่า อ๋อ มันมีคนที่แบบชักใยอยู่เบื้องหลัง มันมีคนที่เอาตัวของโนวิสเนี่ย ไอ้พวกของ ผู้ที่ไปไปฝึกพลังเวทเนี่ย อ่าโดนจับไปนะครับแบบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไปหลายคนแล้วนะครับก็พยายามหาว่าเอ๊ะใครมันอยู่เบื้องหลังนี้นะแล้วบางคนเนี่ยถูกจับไม่พอนะถูกแบบไปล้างสมองนะครับแล้วก็พยายามให้เหมือนไปถูก
We're witches.
mind control ว่าตัวเอง
I'll never get over how cute they look for monsters.
เนี่ยฉันเป็นซิริอะไรประมาณนั้นนะครับมันต้องมี แผนอะไรสักอย่างอยู่นะครับเจอรัลก็พยายาม
And they're like, no, please don't hurt me. And then wow.
จะสืบตรงนั้นนะครับแล้วก็ทางด้านเอลฟ์อย่างเงี้ย
Just like a
ก็ตีกัน
boatload of fangs
มันก็
all up in your business.
มันก็แผนซ้อนแผนกันนะครับว่าเออมันจะเข้าไปฝั่งใครแล้วก็มีการฆ่ากันนะครับไออัศวินหนังไข่นะครับก็ <laughs> เขาชื่ออะไรนะคายใช่ไหม ก็โอเคมากลับมาสวามิภักดิ์กลับมาอยู่กับคิงอะไรเงี้ย
Get your statue.
มันก็มีมันก็มีเรื่องราวตรงนั้นนะครับมันก็จะมีเรื่องหลักก็คือเรื่องในวังนะครับ
But it'll certainly help in keeping you alive.
ในวัง เนี่ย ก็พยายามว่าโอเคจะเอาตัวสิริมานะครับแล้วก็เรื่องของฝั่งเจอรัลเองนะครับแล้วก็ฝั่งของเอลก็มีนิดหน่อยนะครับก็เรื่องราวก็
Word about history.
ประมาณนี้ที่ผมสรุปอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีแค่ห้าตอนเนี่ยครับ
Brutality has consequences too.
แล้วห้าตอนเนี้ยไม่ค่อยบู๊ด้วยคุยกันเยอะมากคุยกันคุยจนผมหลับอ่ะผมดูห้าตอนผมใช้เวลาประมาณสองวันนะครับจริงๆ
Right.
มีเวลายาวๆนะแต่ว่ามันดูไม่จบเพราะว่าพอมันเริ่มคุยกันเยอะก็แบบว่าเออไม่ไหวละ
World.
<laughs> หลับแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาย้อนกลับมาดูใหม่นะครับคือ
Everything is happening.
มันมันสนุกไหมยังบอกไม่ได้มันสนุกหรือเปล่าเพราะมัน
It's all connected.
ปูปูทางไป
I mean, she's the center of it.
ต่อนะครับมันก็ต้องมาลุ้นว่าซีซั่นสามมันจะไปจบตรงไหน นะครับเพราะว่า
The Thaw is coming. There is no hiding her from it.
part สองเนี่ยมันจะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับโหรอนานอยู่นะประมาณยี่สิบห้าวันอันนี้ที่ผมจะเริ่มอ่า
Are you sure about this?
record เนี่ยเริ่มเริ่มดูจบเนี่ยวันที่สอง July นะครับผมมันต้องรอประมาณสามอาทิตย์เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบนะคุณก็รออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยดูก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ดูต่อๆเนื่องกันไปเลยแต่ผมคิดว่าภาคนี้น่าจะเป็นภาคสุดท้ายของอ่าพระเอกของเราแล้วนะครับเฮนรี่แควิลเนี่ยเพราะว่าเขาจะไม่รับงานต่อแล้วน่าน่าจะได้ตัวเราอ่านักแสดงคนใหม่มามันก็อาจจะขัดๆหน่อยไหมผมรู้สึกว่าเพราะว่าเหมือนจะเอาอ่า ตัวของ
History has a way of repeating itself.
เลียมมาหรือเปล่านะเลียมเฮมเวิร์ดนะครับที่เป็นเป็นพี่น้องอ่ะเป็นเป็นเป็นน้อง ของ
The dangers we've seen
อ่า ตอที่เรารู้จักกัน
foretell an even more menacing future.
นะครับเป็นน้องของอ้าวลืมชื่อเลยคริสเฮมเวิร์ดนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าตัดเรื่องพวกนักแสดงอะไรไปผมว่าทุกคนถ้าเกิดว่ามาดูคลิปเนี่ยน่าจะรู้จัก
For the first time, I understand real fear.
The Witcher อยู่แล้วแหละก็ดูมาตั้งด้วยกันมาตั้งสองซีซั่นนะครับอ่าซีซั่นที่สามเนี่ยมัน
We're witches.
จะไปผมว่าก็ต้องมาดูว่าใครวางแผนไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย
Is that so?
อี พี ห้ามันก็เฉลยแล้วแหละตอนจบของ อี พี ห้ามันก็เฉลยแบบว่าเขาเรียกว่า cliff hanging ใช่ไหมคือ เฉลยว่า
I'll never get over how cute they look for monsters.
อ่าคนนี้แหละที่เป็นคน
And they're like, no, please don't hurt me.
วางแผนชักใยอยู่เบื้อง หลังนะครับแล้วก็
And then wow.
จะทำอะไรพระเอกเราหรือเปล่า พระเอกเราจะโดนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ ผมยังไม่ได้พูดนะ เดี๋ยว spoil นะครับ ก็ลองไปดูนะ อันนี้ผมรีวิวแบบสั้นๆนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะ อ่า มาตรฐานยังเหมือนเดิมนะครับ อี พี อี พี แรกๆ โอเค แม่ง แม่งมีบู๊กันอะไรกัน รู้สึกว่าได้ดู พอ อี พี เริ่มมา อี พี สอง อี พี สาม แม่งคุยกันเยอะมากนะครับ คุณถ้าใครดูจบแล้วลอง Comment มาหน่อยนะว่าคิดเหมือนกันไหมนะครับ หรือว่าใครจะช่วยผม สรุปเนื้อเรื่องหน่อยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย ตามที่ผมพูดไปเนี่ย ผมเข้าใจถูกใช่ไหมนะครับ ก็ลอง Comment มาหน่อยนะครับ แล้วก็แฟนๆ The Witcher นะ ที่เคยเล่นเกมมาแล้วนะครับ จะมาไกด์ก็ได้นะ มีปัญหาอะไร ผมว่าจริงๆ เรื่องนี้ spoil ไปมันก็ spoil กันไปมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดคนเล่นเกมจบมาแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ทำตามเกมเป๊ะๆก็ได้นะครับ ขนาดขนาดแบบ cast ตัวละครหรือว่าบทบาทที่ใครควรจะมีบทมากกว่า ใครควรจะมีบทน้อยกว่าเนี่ย เขายังมีปรับขึ้นปรับลงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนั้น ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ The Witcher Part สอง นะ เดี๋ยว Part สอง ผมดูจบแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ หรือแม้แต่หนังซีรีส์เรื่องอื่นก็ห้ามพลาดนะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน